ต้นกำเนิดไสยเวทพุทธาคม หนึ่งเดียวในภาคใต้ คือสำนักเขาอ้อ เปรียบดังสำนักตักศิลาทิสาปาโมกข์แห่งเมืองพัทลุง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้วิทยาคมที่สืบทอดมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่แปด นับเป็นเวลายาวนานกว่าสหัสวรรษ เริ่มจากสำนักบำเพ็ญพรตฤาษีพรหมาจารย์ และพัฒนามาเป็นวัดเขาอ้อในพระพุทธศาสนา ซึ่งเดิมเรียกว่า วัดพระอาจารย์ขลัง เขาอ้อ ภูเขาสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล ในสมัยโบราณเชื่อกันว่า ก่อนที่จะมีเจ้าสำนักฝ่ายสงฆ์ เขาอ้อคือสถานที่บำเพ็ญพรตของฤาษีผู้เรืองเวทวิทยาคมมาก่อน บริเวณเขาอ้อมีถ้ำศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งเช่น